สวัสดีครับ ขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับแล้วก็มาตาม ผลออกวันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับ มาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก ผลออก เจ็ดห้าแปดหกหก นะครับ เจ็ดห้า แปดหกหก ชุดวินก็มีเจ็ดกับห้ามีหกเนาะแต่ว่าไม่เข้าคู่กันเลยนะครับเจ็ดกับห้าไปอยู่ด้านหน้านะครับ เข้าชุดหน้าเลยนะครับ แต่ว่า เลขเด่นผมเน้นที่เลขสามนะครับสามไม่เข้าเนาะมาที่เลขหกวิ่งลูดนะครับ เข้าที่เลขหกใครนำหกไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับหลุด นะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก เจ็ดสี่ศูนย์หกสองนะครับ เจ็ดสี่ศูนย์ หกสอง นะครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ ตัวเจาะเจาะไม่เข้านะครับ ก็มีเจ็ดกับศูนย์ชุดวินมีหก นะครับไม่มีสองไม่มีสี่สี่เนาะครับ ก็ให้หกแปดหกเก้าหกศูนย์นะครับออกหกสอง ก็ถือว่าเข้าหกวิ่งลูดครับตัวเน้น ส่วนเลขเจ็ดเจ็ดก็เข้านะครับแต่ว่าไปเข้าวิ่งนะครับไปเข้าวิ่งนะครับ จนจับ เจาะไม่เข้าเนาะนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์ นะครับลาวสตาร์ผลออก สี่เก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ด ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับชุดบินก็เข้าแค่ตัวประกบ อันนี้ หลุดนะครับลาวสตาร์ ครับก็มาตามมาต่อเนาะแนวทางหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะบางท่าน <laughs> คอมเมนต์มา เล่นแนวทางนะครับท่านอย่าไปลงทุนเยอะนะครับ นะครับอย่าไปลงทุนอย่าไปหวัง มากเกินไปนะครับ ครับเพราะว่า แนวทางหรือว่าการเสี่ยงโชคนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่ดวงเราด้วยนะครับ ถึงว่าผมให้แนวทางเข้าบางท่านก็ อาจไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ก็เลยไม่ได้ บางท่านอาจจะเข้ามาดูนะครับแต่ก็ลืม นะครับบางท่านเข้ามาดูนะครับ แต่ก็หมดเวลาปิดรับ เนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับเลขทุกตัวที่ผมให้เหมือนกันนะครับมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับฉะนั้นเราจะเล่นนะครับหรือนำไปใช้นะครับก็อย่าไปจัดหนักเกินนะครับ พอจัดหนักแล้วเราเดือดร้อนนะครับก็อย่านำไปใช้นะครับ เพราะว่าการที่เรา หวังหวังเยอะนะครับเราก็ต้องลงทุนเยอะ เมื่อมันผิดขึ้นมานะครับมันก็เสียเยอะนะครับฉะนั้นเล่นเอาเท่าที่เรา ไม่ลำบากนะครับไม่เดือดร้อนนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่ลงให้ก็คือเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวทีวี นะครับลาวทีวี วันนี้ผมให้ นะครับชุดวินนะครับได้เลข ขอไปครับผมติดชุดวินเนาะนะครับผมปรับแนวทางใหม่นะครับเลขเด่น นะครับเลขเด่นผมให้ แปดเก้าศูนย์ กับแปดเก้าศูนย์ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นในที่เลขเก้า ครับเน้นในที่เลขเก้า ส่วนตัวเจาะ เจาะให้สามชุดนะครับก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม สามตัว จับให้ชุดเดียวนะครับ ห้า เก้าสาม นะครับห้าเก้าสาม ส่วนท่านใดที่ต้องการชุดวิน นะครับชุดวินก็ เอาเลขเด่นมาสามตัวเลยห้ามตัดออกนะครับ ส่วนตัวประกบก็หนึ่ง สอง สามนะครับท่านเลือกตัดเอาเลยท่านไม่ชอบตัวไหนนะครับ นะครับก็ตัดออกนะครับก็จะได้ชุดวินแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามได้หกตัวตัดออกตัวหนึ่งนะครับส่วนเลขเด่นก็เหมือนกัน ผมเน้นในที่เลขเก้า นะครับ เน้นในที่เลขเก้า ท่านจะเอาแปดหรือศูนย์ก็ได้นะครับแต่แนวทางผมแนะนำให้ท่านไล่ลงข้างหลังนะครับถ้าเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์ นะครับ คือสองตัวนะครับที่ผมให้ฉะนั้นตัวที่ผมตัดก็คือเลขแปด นะครับ แนวทางก่อนหน้านี้ผมลงให้มันก็จะได้เลขเด่นสามตัวนะครับสูตรจริงๆมันได้สามตัวนะครับผมปรับสูตรแค่ว่าเอาเลขเด่นลงมาทั้งหมดแล้วก็ตัวประกบเข้าทั้งหมดก็เป็นหกตัวไม่ตัดนะครับไม่ตัด ก็มาตามกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือเก้าสาม ติดเก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับผมจับเก้าสามก็ ติดหกสามไปด้วยนะครับ สามตัวก็ตามนี้นะครับ ครับต่อที่ ลาว HD เลขเด่น ผมให้สอง สาม สี่ ส่วนตัวเน้น ผมเน้นที่เลขสาม กับส่วนตัวเจาะ จับเจาะให้สามชุดนะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามตัว ชุดเดียวนะครับ แปด สามเก้า ครับ ในเลขที่สามเก้านะครับ ตัวเดียวกันเลยเก้าสามสามเก้า กับในหน้าที่เลขสาม นะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินกันก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับสามตัวก็สองสามสี่นะครับท่านเอาตัวประกบท่านก็เลือกไปนะครับจะเอาเจ็ดเอาแปดเอาเก้า นะครับก็เอาไปสองตัว นะครับ ก็ต่อที่ ลาวสตาร์ เลขเด่น หก เจ็ด แปด ตัวที่ผมเน้นให้ นะครับ ผมเน้นให้ที่เลขหก เน้นให้ที่เลขหกนะครับ เน้นหกระวังเก้าด้วยนะครับ ส่วนตัวเจาะ กับส่วนตัวเจาะ เจาะให้ที่ หกสาม หกสี่ หกห้า ครับหกสามหกสี่หกห้านะครับสามตัว ชุดเดียวนะครับ เจ็ดหกสี่ เน้นให้คือเลขหก ครับเน้นให้คือเลขเลขหกนะครับ ส่วนชุดวินนะครับท่านใดที่ต้องการชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งสามตัวนะครับหกเจ็ดแปดนะครับตัวประกบสามสี่ห้าท่านเลือกไปเลยสองตัวนะครับหรือจะวินหกตัวเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นหกเจ็ดแปดท่านก็จะใส่ไปสามสี่ สี่ห้าหรือสามห้าหรือสี่ห้าก็ได้นะครับเลือกไปสองตัวนะครับ แต่ตัวที่ผมเน้น คือหกสี่ นะครับหกสี่ระวังสามกับห้าท่านก็เลือกไปตัวหนึ่งนะครับจับวิน แล้วก็มีแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชคในวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ